ตำถั่ว ข้าวเหนียว ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเอามีดมาปาดคอ สตอขาดบ่ได้ ที่ว่างๆไปข้างๆนี่มันมีมันมี เป็นจานวางไปใส่ของอยู่เด้อบ่แม่นถิ่มส่วนรัวสิเลีย มะเขือโอ้ย พวกเจ้ากินข้าวไปมา อืม อืม โทษตัวค่ะ ดัดจริต มีนี้บ่ไป คนบ่แม่นกินข้าวสั่นกินข้าวไว้เด้พี่น้อง เป็นคนกินแบบนี้มันติดนิสัย เพราะว่า ตอนที่เฮาไว้ถ้าเฮาทำงานตอนเฮาเฮ็ดงานน่ะเฮารับผิดชอบเยอะ อืมเฮ็ด เฮ็ดคนเดียวทั้งโรงแรมเนาะงานสี่สาหางานก็แม่นเฮาผู้เดียวเฮาก็เลยกลายเป็นคนกินข้าวเร็ว ย้านบ่ทันงาน ฝรั่งคือกันจ้ะ ฝรั่ง ข้อยเฮ็ดงานอยู่ร้านไทยเนาะเสิร์ฟ ยามมื้อเว็นเสิร์ฟห่าลางมื้อก็เสิร์ฟห่าลางมื้อก็ล้างจานยามมื้อคืนล้างจาน ฝรั่งเขาเบรกเขาฝากกินฝากกลับ ว้าว ตำบักถั่วแซ่บจัด เข้ากัน อือ กริบ เพิ่น ผู้เพิ่นส่งไทยเพิ่นก็ถามแม่นี้คือบ่กินกุ้ง กุ้งดิบ อืม กุ้งแช่น้ำปลา ถ้าจะกินอยู่สวีเดนนะ เว้าก็เว้า กุ้งอยู่นี่มันบ่เป็นตะกินมันบ่มันบ่สด กุ้งรุ่นรุ่นอันแช่น้ำปลาบ้านเฮาเนี่ยต้องกินกุ้งแช่ฟิตซื้อซ่องฟิต เอามาละลายน้ำเอามากิน กินแล้วค่อยปวดท้องค่อย แต่ทุกคนชอบเนาะแต่ว่าค่อยกินแล้วค่อย กุ้งแช่น้ำปลาอยู่เมืองไทยก็สู้ตาย แต่ว่ากุ้ง ที่สุกแล้ว กินไปได้เพราะสามตัวกุ้งลวกกุ้งอหย่างจ้ะอืม ถ้ากุ้งดิบกินกุ้งแช่น้ำปลานะให้เลือกกินให้เลือกกิน กินอยู่บ้านเขาดีกว่าเมืองไทย ซื้อมากัดกินดิบเรื่อยๆอยู่เนี่ยเว้ย มันออกมาจากช่องฟิต มันว่าเป็นจะกิน สำหรับข่อยว่าข่อย โทษด้วยค่ะ เขาก็ติดมือ กินข้าวเสือจมูกแก๊กๆ เผ็ดเนาะ กินเสร็จจะแต่งตัวไป เจอกระเป๋า ไปจัดงานวันเกิด ที่ภาคเหนือ ไปดูคอนเสิร์ตกัน ไปดูคอนเสิร์ตกับ ปู่กับย่า จะได้แต่งเนื้อกินไปอีกเลยพี่น้องไป เอาปลาเด็กไปนำ ไม่ได้ตำกอดอก มันหนาวออกข้างนอกตำกอบ่ได้ หวานเข้าปากเลย สิมาหยิบกินทีละโตทีละโต หุนหวย กินครับ ไว้หมุนป้า ตำบักถั่วแซ่บอีหลีจ้ะ เสียข่อยหลด ก็บ่คิดตัว ส้มตำ ตำตำตำ จะใส่บักนาวจะใช้น้ำบักนาว น้ำบักขามคั้นใส่น้ำอุ่นคั้นให้มันได้ระดับกลาง เวลาตำส้มตำตำเอียงมันสิมีน้ำมันสิน่ากินใส่ผักเคี้ยวหน่อยหน่อยละลาย ไม่อยากเสร็จไปแล้วจ้า ไป เก็บไปกินตัว ไม่แซ่บไปดิพี่น้อง ปวบปวบปวบ ตัว จะไปซื้อผักอีกอยู่ ผัก ก็อยากกินอันนั้นอีกแล้วก็อยากกินแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่เห็นบักแข้งไงแม่บักเขียคืนเนี่ยนะ โอ้ย แล้วเนาะค่ะ จับจับ มื่อนี้เสนอตอนบักเขีย บักเขีย วบเข้าไปบักสตอกบเข้าไปบักทั่ว บ่กินแรดิช แฟนกลับถามว่าไม่นี่คือบ่กินหมักแดงๆอีก มัน มันเศร้าแสบแล้ว มันถึก ถึกคักตอนนี้นั่งตัวนี้นั่งถึก สิบคนตั้งแต่สมัยตั้งแต่เคยกินไม่ไม่เน้นนั่งถึก อืมมันบ่คิดอยาก บักสตอ ขาดบ่ได้ไปแล้วจ้าจุบจุบจุบจับจุบจวบรักและเคารพทุกทุกท่านค่ะ